สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการรักไม่รู้โรยกลับมาพบกับผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับของโลหิตนะคะ ที่เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะ เรายังอยู่กับแขกรับเชิญคนเก่งคนเดิมน้องแอ้นะคะ สวัสดีค่ะค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
น้องแอ้นะคะ นักเทคนิคการแพทย์นะคะ ประจำธนาคารเลือดนะคะมหาวิทยาลัยนเรศวรโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
วันนี้เราจะมาเปิดสมองกันนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำถามที่เราเจอบ่อย
ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเข้าใจผิดที่เกี่ยวกับการบริจาคเลือดนะคะอันนี้ก็คือเป็นเป็นสิ่งที่เราไปไป
ครับผม
survey มานะคะ ว่าเป็นคำถามอะไรบ้างที่คนอยากจะรู้นะคะอ่าวันนี้ลองกันเลยนะคะ
ได้ครับ ได้ครับ
พี่จับก่อนนะ
ได้ครับ เชิญเลยครับ
เปิดสมองกันนะคะคุณผู้ชมคะคำถามแรก บริจาคเลือดเท่ากับตรวจโรคใช่หรือไม่
เอ่อจริงๆแล้วนะครับการบริจาคเลือดเนี่ยเราต้องการจากผู้บริจาคที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนและเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่ำครับดังนั้นเราไม่ควรที่จะใช้การบริจาคเลือดเป็นการตรวจโรค
อืมค่ะ
นะครับ เอ่อเนื่องจากว่าการตรวจโรคในปัจจุบันนี้มันยังมีข้อจำกัดนะครับในเรื่องของเอ่อเทคโนโลยีของเราจะยังไม่สามารถที่จะตรวจได้จนถึงที่เราเพิ่งติดเชื้อมานะครับการติดเชื้อเนี่ยมันจะมีระยะแฝงของเชื้ออยู่
ค่ะ
นะครับที่ไม่สามารถตรวจเจอได้นะครับอย่างที่ระยะแฝงที่นานที่สุดก็อย่างไวรัสตับอักเสบ บี นะครับระยะแฝงก็ประมาณ สามสิบแปด วันครับเป็นต้น
อืม
แล้วก็ที่ทุกคนค่อนข้างกังวลนะครับอย่างตัว เอช ไอ วี นะครับระยะแฝงที่เราสามารถตรวจเจอได้ก็คือต้องติดเชื้อมาแล้วอย่างน้อย สิบเอ็ด วันนะครับก็ยังจะมีแกปช่วงระยะเวลาที่เราตรวจไม่เจออยู่อีกนะครับถ้าท่านเพิ่งมีความเสี่ยงมานะครับขอความกรุณานะครับอย่าใช้การบริจาคเลือดเป็นการตรวจโรคเลยจะดีกว่าครับ
อ่ะคำถามต่อไปนะคะพี่ขออีกนะคะ
ได้ครับ
ต่อไปแน่เหมาะกับผู้หญิงอย่างพี่เป็นอย่างยิ่ง เป็นประจำเดือนห้ามบริจาคเลือดจริงหรือไม่คะ
ถ้าเป็นเกณฑ์เมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนนะครับก็จะยังเป็นเกณฑ์ที่งดบริจาคเลือดในผู้หญิงที่มีประจำเดือนอยู่นะครับเนื่องจากว่าเราเล็งเห็นว่าผู้ผู้บริจาคเลือดที่เป็นผู้หญิงนั้นมีการเสียเลือดหลายทางแล้วนะครับไม่ควรที่จะบริจาคเลือดอาจจะทำให้เกิดภาวะซีดได้นะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยเราเราพบแล้วว่าการการเป็นประจำเดือนเนี่ยไม่ได้รบกวนการบริจาคเลือดหรือทำให้ค่าความเข้มข้นเลือดเนี่ยต่ำลงไปมากนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามาบริจาคเลือดเราก็ต้องตรวจค่าความเข้มข้นเลือดอยู่แล้วนะครับถ้าค่าความเข้มข้นเลือดของเราถึงเกณฑ์ที่จะบริจาคได้นะครับก็สามารถที่จะบริจาคได้ตามปกติ
ค่ะ อืม อืม
นะครับทั้งนี้เราต้องดูแลตัวเองนะครับประเมินตัวเองว่าเป็นไม่เยอะมากจนผิดปกติไม่เหนื่อยไม่เพลียไม่เป็นแล้วปวดท้องมากๆอะไรเงี้ยก็อาจจะให้งดก่อนนะครับเพื่อรักษาสุขภาพด้วย
ค่ะ อา ค่ะถ้า ค่ะถ้าอย่างงั้น เอ่อ คุณผู้หญิงที่เป็นประจำเดือนแล้วอยากไปบริจาคเลือดก็สามารถไปได้ ก็จะมีการตรวจอยู่แล้วนะคะ
ได้ครับ ใช่ครับเราจะตรวจให้
คำถามต่อไปพี่ให้น้องแอร์จับค่ะ
โอเคครับ
คำถามต่อไปคือ
เลือดที่บริจาคแล้วสามารถนำไปให้คนไข้ได้ทันทีไหม
อา อันนี้พี่เคยเห็นละคร <chuckles> นะคะ
อ่า
ละครบางเรื่อง อ่า จิ้มจากคนนี้ให้คนนี้เลย
โอเค
ได้ไหมคะ?
อันเนี้ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยยุคสงครามโลก
ลูกสงครามโลกค่ะคุณผู้ชมคะ
ตั้งแต่ตั้งแต่มนุษย์เรายังไม่รู้จักคำว่าหมู่เลือด
ค่ะ
นะครับเอ่อตั้งแต่สมัยสงครามโลกเนี่ยมันมีการให้แบบนี้จริงๆมีให้จริงๆครับก็คือทหารคนหนึ่งบาดเจ็บนะครับแพทย์สนามเนี่ยเขาก็เห็นว่าเฮ้ยมันบาดเจ็บเดี๋ยวมันเสียเลือดมากๆเดี๋ยวลองเอาคนเนี้ยมาต่อเลือดให้กันเนี่ย
มีให้จริงๆเลย โอ้ อือ ๆ อืม ค่ะ
บางคนก็ไม่เป็นอะไร
ค่ะ
ปกติแต่บางคนพอให้เลือดไปแล้วก็มีอาการไข้หนาวสั่นชักหมดสติไปจนถึงเสียชีวิตนะครับ
ค่ะ อันตรายมาก
ใช่จึงเป็นที่มาของการค้นพบหมู่เลือดนะครับแต่ในปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะครับที่จะต่อจากคนหนึ่งมาให้อีกคนหนึ่งเลยนะครับ
ไม่สามารถทำได้นะคะ
ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเลือดที่ได้รับจากการบริจาคเนี่ยจะต้องผ่านกระบวนการปั่นแยกส่วนประกอบของเลือดก่อนนะครับหนึ่ง
ค่ะ อืม
สองนะครับจะต้องเอาไปตรวจโรคติดเชื้อก่อน
อา
นะครับเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็ยังให้คนไข้ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ถึงแม้จะเป็นเลือดกรุ๊ปเดียวกันก็ไม่ได้แปลว่าจะสามารถให้กับคนไข้ได้ครับดังนั้นเราต้องเอาไปตรวจสอบความเข้ากันได้ระหว่างเลือดของผู้บริจาค
อืม อื มอือ
กับเลือดของคนไข้อีกครั้งหนึ่งก่อน
ๆ ๆๆ ค่ะ
นะครับเมื่อตรวจสอบแล้วว่าเข้ากันได้ดีไม่มีปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับเมื่อให้เลือดเข้าไปในร่างกายของคนไข้แล้วถึงจะเอาเลือดถุงนั้นไปให้กับคนไข้ได้ครับ
โอ้โฮ อันนี้ก็ยังมีกระบวนการเนาะว่า เออ บริจาคปุ๊บเนี่ยมันจะต้องผ่านกระบวนการมากมายเลยแล้วกรุ๊ปเดียวกันก็ยังต้องมีการ
ใช่ครับ
test อีกนะคะ
ใช่ครับ
อา โอเค คำถามต่อไปนะคะ
ได้ครับ
อา นี่ต่อจากเมื่อกี้เลยนะคะเลือดที่รับบริจาคผ่านการตรวจโรคแล้วปลอดภัย
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าต้องบอกงี้นะครับว่าไม่ใช่แค่เลือดนะครับในโลกนี้ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่มีความเสี่ยงใดที่เป็นศูนย์
ค่ะ ค่ะ อันนี้เรา เราต้องรับทราบก่อนนะคะ
ใช่ครับดังนั้นก่อนที่จะให้เลือดเนี่ยตัวคนไข้แล้วก็ญาติเองจะต้องรับทราบว่าเรามีความเสี่ยง
อืม
นะครับที่จะได้รับโรคติดต่อทางเลือด
มีความเสี่ยง ใช้คำว่ามีความเสี่ยงเนาะ
ใช่มีความเสี่ยงนะครับเราก็ต้องชั่งใจนะครับระหว่างความเขาเรียกว่าการรักษาชีวิตของคนไข้
ค่ะ อืม
นะครับหรือว่าความเสี่ยงนั้นนะครับคนไข้สามารถปฏิเสธได้ถ้าไม่มั่นใจหรือว่าไม่อยากได้รับนะครับในกรณีที่เราวิตกกังวลมากๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการตรวจในปัจจุบันเนี่ยเราใช้เทคนิคและวิธีที่มีความไวสูงสุดแล้วนะครับก็คือการตรวจหาตัวเชื้อหรือสารพันธุกรรมของเชื้อ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับอย่าง เอช ไอ วี นะครับไวรัสตับอักเสบ บี แล้วก็ไวรัสตับอักเสบ
อา
ซี
ค่ะ
นะครับอย่างที่อย่างที่บอกเนาะแต่มันก็จะยังมี ระยะเวลาที่ตรวจไม่พบทางทางภาษาทางการแพทย์เราจะเรียกว่า
ค่ะ
window period
ค่ะ
ครับตรงนี้ก็คือเป็นระยะแฝงมีเชื้ออยู่ในร่างกายแต่ไม่แสดงอาการแล้วก็มีจำนวนไม่มากเวลาเราเจาะเลือดเอาเอาตัวอย่างเลือดไปตรวจแล้วเอาไปแค่หลอดเล็กๆนะครับเวลาเอาไปตรวจนะครับอาจจะมีเชื้ออยู่นั้นน้อยมากๆจนเราตรวจไม่พบครับแต่เวลาคนไข้รับเลือดเนี่ยครับถุงใหญ่
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
นะครับ สองร้อย สามร้อย ซีซี
อืม
ตัวเชื้อที่อยู่ในนั้นคนไข้ก็จะได้รับไปเต็มๆดังนั้นการ
อืม
รับบริจาคเลือดหรือการรับเลือดแต่ละครั้งคนไข้ก็มีโอกาสที่จะได้รับโรคติดต่อทางเลือดนะครับเราตรวจแค่สี่โรคแต่ว่าโรคติดต่อทางเลือดมีมากกว่านี้
ค่ะ
นะครับบางส่วนเราคัดกรองจากแบบสอบถามที่เราไม่สามารถตรวจได้ไปบางส่วนแล้วครับดังนั้นอาจจะต้องทำความเข้าใจว่าความเสี่ยงยังมีอยู่ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็ความเสี่ยงมี แต่ว่าจริงๆเราต้องชั่งระหว่างประโยชน์ใช่ไหมคะเช่นตรงนั้นน่ะมันอาจจะมีภาวะที่มันเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต
ใช่ครับ ใช่ครับ
กับความเสี่ยงตรงเนี้ยก็จะต้องชั่งใจดู
ใช่ใช่ครับ
นะคะ อ่า ต่อไป
โอ
น้องแอร์เชิญค่ะ
โอเคครับอันนี้ผู้หญิงหลายๆคนมาบริจาคเลือดแล้วจะกังวลมากเลยบอกว่าไม่ทานได้ไหมครับยาบำรุงเลือดเนี่ยรู้สึกว่าทานแล้วทำให้เราอยากกินอาหารมากขึ้นทำให้เราอ้วนมากขึ้น
หัวอ้วนใช่หลายคนบอกว่าไม่กิน
อ่า
<laughs> ไม่กินเด็ดขาดค่ะ
โอเค ยาบำรุงเลือดนะครับในบางตำรับบางสูตรนะครับจะมีการผสมระหว่างธาตุเหล็กนะครับกับวิตามิน
ค่ะ
บี รวมนะครับไอตัววิตามิน บี นี่แหละครับจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากอาหารจังเลยใช่ครับ
มันอยากอาหารเนาะเจริญอาหารค่ะ
แต่ว่าตรงเนี้ยเราก็ตัดวิตามิน บี ออกไปละเหลือแต่ตัวธาตุเหล็กนะครับธาตุเหล็กเนี่ยทานได้นะครับไม่ไม่กระตุ้นให้รู้สึกอยากอาหารหรือว่าทำให้เราอ้วนขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีรู้สึกระคายเคืองกระเพาะอาหารอยากจะอาเจียนคลื่นไส้นะครับอันนี้สามารถเกิดขึ้นได้นะครับเป็นปกติถ้าทานแล้วรู้สึกว่าไม่สบายท้องนะครับ
อืม
ปกติเนี่ยเราทานตอนท้องว่างเนี่ยจะดูดซึมได้ดีที่สุด
อืม
นะครับแต่มันก็จะระคายเคืองกระเพาะอาหารใช่ครับ
ระคายเคืองค่ะ
การทานเปลี่ยนมาเป็นทานหลังอาหารก็จะช่วยลดอาการนี้ได้
ลดอาการได้ค่ะสรุปแล้วก็คือควรทาน
ครับผม ควรทานครับ
นะคะควรทานนะคะ โห มีคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แต่ว่าคำถามเรายังไม่หมดแค่นี้นะคะแต่ว่าคุณผู้ชมคะ
ครับ
รายการของเรานะคะ หมดเวลาลงแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามเทปหน้านะคะ ยังมีคำถามที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้เราขอปิดแค่นี้ก่อนนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ เจอกันใหม่เทปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ